แล้วเก็บเสียงด้วยยิงแบบ silencer
เฮ้ยทำไมเล่นเจ
แล้วทำไมเจอแต่คนเวียดนามวะเนี่ย
เออเจอแต่เวียดนาม
<laughs>
กูจะไปใกล้มากเลยนะ
มันมี
สิงคโปร์
มันมีจีนเล่นเยอะมากนะครับ
ไม่จีนไม่น่ามีแล้วกูปรับลงแล้ว
มิดเพียบเลย โอ้ยเอเอเอไปเร็ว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 
มิดเยอะเลยมิดเยอะเลยไอ้บัสไอ้บูมข้างหลังมึงอะ
ไหน
รู้บอกไม่เห็นมีเลย
มีอีกตัวนะ
มาแล้วมิดมาแล้ว
มีอีกตัวมีอีกตัว
แล้วบอม
โอ้โหหัวแตกไปแล้วหนึ่ง
ไอ้นี่ดิเกิลไอ้นี่ดิเกิล
อุ้ยอย่าไปวัดมันอุ้ยหัวใจหายหมดเลย
<laughs> แม่งก็ยิงไม่โดน ผมก็ยิงไม่โดน
อืม
แอป
แอปคืออะไรอ่ะ
แอปอะแอปเนี้ยแอปเนี้ยระวังไอสัตว์ไม่ใช่เทือกเขาแอปไอสัตว์
เทือกเขาอะนะ ก็แอปอะไรอะแอป
ในเงี้ยมึงก็ยังจะไปยิง
ยิงอะไรของมันวะ
อุ้ยไอพีทำไมไม่ยิงมัน
แล้วทำไมไม่เข้าเอกัน
มุดท่อมา
งง
มิดสองมิดสองตัวมิดสอง
เนี่ยมึงหัวร้อนนะเนี่ยมึงหัวร้อนนะเนี่ยแต่ว่าเกมนี้เดือดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ้อนกันเลยเอา เอ เค ไปฝากเพื่อนก่อนอ้าวไม่ทันโทษที
พี่เก็บแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวส่งให้ดู
ไอ้เหี้ยใครโดนฟัน
อุ๊ย
อุ้ยอยู่บนอพาร์ตกลางเลย
ดันอพาร์ทุกตาเลยวะ
วิ่ง
มีอีกตัวปะอพาร์ตอะ
มีมีอพาร์ขึ้นมาอีกตัว
บานาน่าระวัง ระวังบานาน่ามานะข้างหลังมึงเหรอพี่บานาน่า
เอ้า เฮ้ยแอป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 ไอ้เหี้ยยิงไม่ทัน
อ๋อข้างหลังบาสไม่ใช่ข้างหลังพี่เราสู้ได้มันมีแค่เนี่ยโถมไปพร้อมกัน
ไปไปเอไป
สโมกซ้ายบาส
มันเหมือนมัน เหมือนมันขึ้นอพาร์ตไปแล้วว่ะตัวหนึ่ง
สโมกเด้ง บาสสโมกซ้ายก่อนปึ๊บอย่าโผล่เยอะอย่าโผล่เยอะเดี๋ยวโดนยิงไประวังหลังเข้านะไปเข้าพร้อมกันพอเข้าพร้อมกันหนึ่งสองสามไปไปเร็ว
เฮีย ไอ้บาส
บาส บาสไม่กินจะหมด
แม่ง
เฮีย
แม่ง เอ เค สู้กับไบสันแบบเดินสู้ไอ้บาสแม่งโหดกว่าโคตรโคตรโคตรเอาเลยว่ะเดินยิง เอ เค
เฮ้ย บีแม่งน่าเข้า
เอ๊ะมันมันเปรี้ยวอะเนี่ย
ไอ้เฮียลูกโม่ยิงระยะไกล
เข้าแล้วเข้าแล้วจังหวะนี้
ไอ้อภัส เออเฮียนี่แหละกระโดดยิงแม่งเลย
พีสองตัว ไฟกันไปนะ
พิมพ์มามาปีพร้อมกันเลยมา
ทำไมไม่เข้า เอ กูอยู่ เอ ฮัลโหล <laughs> กูอยู่ไซส์แล้วไอ้เหี้ย อาร์ตอย่าขยับอย่าอยู่นิ่งเว้ย มันเล่นโม่อะมัน
เนี่ยเนี่ยวัดวัดแม่งเลยวัดแม่งเลย
อุ้ย ไอ้บาสเจ็บไหมน่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่มีแอปตัวนึง
เนี่ยมันเป็นตำรวจบุกเว้ย
ตายคู่แล้ว
ไปสามแล้วเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยไปสี่แล้ว <laughs>
ยังไม่ทันเล่นเลย
ตำรวจบุกตำรวจบุก
ไอ้ยังงง
เอ้ยแต่กูเหลือเลือดสองอ่ะอย่าให้กูตายนะอย่าให้กูตาย
พาร์ทมั้ง ดูดูพาร์ทหน่อยดูพาร์ทหน่อย
เอาระเบิดมาพี่มึงอ่ะไปไปดูมึงเลือดเต็ม
โอ้ยหนูไม่ได้อยู่อยู่นี่
เอาทำไมอ่ะทำไมอย่างนั้นอ่ะอ๋อนี่เอานี่พี่พิมพ์
อยู่นี่
อพาร์ทปะวะ
อุ้ยเอาเฮียผี
ไม่เห็นกูดูอะไรไว้มันมาจากไหนวะ
เพราะว่าปืน เอเคที่กูใช้คือ
เอามันเต็ม
เอ เค ของ มิสเตอร์ เอส หรอ
มึงเลิกใช้ปืนนี้แล้วได้ได้ได้กระเป๋าอะ ไม่หายนะ
แม่ไม่ดันแล้วพี อุ้ยยังอยู่ว่ะ
แล้วยังอยู่อยู่แอป
อะไรวะน่ะ
เข้าบีดีกว่า จบเร็วเหลือเกินเล่นเกมเหี้ยสิบนาที ไปเร็ว
บาสบาสที่เดิมที่เดิมบาสที่เดิม
เฮ้ย
ที่เดิมเลยมาแน่
แม่ง โอ้ยสวยงาม
ไอ้สัส ปะเข้าบีกัน เฮ้ยบีบีบีมีบีบีมีเบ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 
บีอะมี
ไอ้สัตว์ไปบีได้ละไปบีได้ละ เอาหมดแล้วหมดแล้ว
บีน่าจะเหลือตัวสุดท้ายมั้ง
แฟต
ไอ้พี่แม่งสมองสวยเอ้ยขวา วางเลยแบบไม่กลัว no no fear
เอาเอา
เอา
ไหนฮะ
เออมันอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
เอาแล้ววัดวัดมาแน่มาแน่
ไม่มาสัตว์มันดัก
ไม่เห็นใจอ่ะ
เออ
มิดว่ะมิดมิดมิดสองตัวดันสองตัวมิดดันสองตัว บัสไปหามึงแล้ว กูล็อกกูดันไปให้ดันไปให้มึงยิงแน่ได้ยิงแน่มึงได้ยิงแน่ บัสได้ยิงแน่ได้ยิงแน่
จ้องจนตากูจะแห้งแล้วน่ะ
อพาร์ตอพาร์ตอพาร์ต อพาร์ต
วิ่งกลับไปแล้ว
ไปบีดีกว่า พีคสักตัวเดี๋ยวก็ต้องมีคนได้ยิง
เอตัวหนึ่งเดี๋ยวเอตัวหนึ่ง
พี่เช็คนะสโมกนะหนึ่ง สอง
โน้ไป
สาม
อุ้ยโอ
แล้วมึงแฟดก่อนแฟ้ดก่อนหนึ่งสองสามไป
ย ยิงไม่โดน น่าอยู่เอสองตัวมั้ง
มันมันเอาจริงอะนะเว้ยเห็นยังไง
ตัวสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหน ไอพียิงทำไม
โอ้ย
<laughs> พระเจ้าลงโทษเป็นไงล่ะรู้สึกไง กูว่าเขาอยากวัดไง
ขึ้นพาร์ทพีขึ้นพาร์ท
วางเนี่ยวางเนี่ย
กระโดดเข้าไปแล้ว
โดดไปแล้วโดดขวาไปแล้วพี่มันไปขวาตัวหนึ่งอาพาร์ต
ไอ้บาสบาสไปขวาแล้วไปขวาแล้วไปไปขวาสุดแล้ว รอเลยรอเลยรอเลยขวาสุด
ไอ้เหี้ยซ้ายสุด
อุ้ย
แอปตัวหนึ่งแอปอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยกูโดนมีดกูโดนมีด กูเกือบตาย กูเกือบตาย
มีแอปอีกตัวอีกตัวหนึ่งมีแอปอีกตัวหนึ่ง
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
มันออกไปแล้วเนี่ย มึงยิงจนมันออกอ่ะ
อยู่บานาน่า
ขอวางก่อน ขอวางก่อนขอวางก่อน
มันยิงไงเดี๋ย
ไม่เล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเหลือคนเดียวลุมลุมไอ้นั่นลุมไอ้นั่นลุมช็อตแม่งเลย หลบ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 ลุมอ้าว
ยิงอย่ายิง
อ้าว ขอขอโทษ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 
ไม่ได้กูเลยชนกู
มึงให้กูหน่อยไม่ไอ้บ้ามันยิงเยอะกว่ากูตัวหนึ่งไงกูต้องเท่ามันก่อนจบไง ไอ้เหี้ย ดูเล่
โอ้สิบสามศูนย์น่ะ ยศกูโผล่แล้วมั้ง
คือมันบอกยอมแพ้ไม่ได้ออกแม่งเลย
เออ
เฮ้ยเราต้องไปทางฝั่งนี้กันว่ะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันไปบีกันหมดเลยเหรอ
โอ้ เหมือนจะบานาน่าปะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหยิงหัวด้วย มิดตัวหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเอาอ่ะโฟโด
เฮ้ย เห็นนะ
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ ไม่ต้องแล้วไอพีออกไปเถอะ
<laughs>
อุ้ยกูตายแตงโมช่ำช่ำ
มีไหมบุ๋ม
ไม่เห็นเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮียบีอีกแล้วเหรอ
เออ
บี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 
แล้วมันยิงกันไม่ตายวะ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เพื่อนแม่งค้างเอ้ยไม่หลุดไอ้เหี้ย
ยิงอะไรกัน เฮ้ยมันกลับเอป่ะ
มันทำอะไรกันอะ
ท่องไว้ก่อนท่องไว้กูยิงโจรกูยิงโจร
ลูกซองพี่ระวังลูกซองนะ
มาละ
อพาร์ตเนี่ย
มันต้องโดดลงมันต้องโดดลง เฮ้ย
เฮ้ยตรงไหนแล้วเนี่ย
พาร์ทเยอะว่ะ
<coughs> มันเหมือนไปบีแล้วปะ
ยังอยู่ในแอปไอ เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
Hello Hello
เอาระเบิดตรงนี้พี่
Low low low.
แต่ไม่
อ้าว
สองตัว เอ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  วางวางละ บ้านเข้าฝั่งขวา บ้านฟังอยู่พิษมั้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูป่าไป
ออฟมิดหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยบีบีบี
บีนะ
แปดเพียบเลย
พี่ไปนะ ไปแล้ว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  โอ้เช็ดตาแม่
เก็บสี่
เฮ้ย ยังไม่ได้ยิงใครเลย
เก็บสี่
แล้วมึงล็อกก็ล็อกล็อกล็อก ซ้ายมือ
อุ้ยโห
เข้ามาแล้วครับ สวยบัส สวยบูม พี่ว่านะนั่นน่ะนั่นน่ะ เฮีย
<laughs>
ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังเพื่อนนี่วะ
ใช่พี่ บาสจะขึ้นหลังคาป่ะเหล่าเต้ง
ได้นะ
บานาน่าแน่เลย
กระโดด เออ
โลตัวหนึ่งครับอยู่ตรงข้างล่างอพาร์ต บานาน่ากำลังจะเข้า เฮ้ย
เพื่อนโหดอยู่
พาร์ทบัวพาร์ท
เออ
ตัวหนึ่งโลอ่ะพี่ยิงไปแล้วอะ ระวังแฟต บัสบัส
ไอ้เหี้ยอ้าวตายเฉยว่ะ
ไอ้เหี้ยสเปรย์เป็น เอ เค อะไรเหี้ย
<laughs>
บัสเล่น เอ็ม สี่ ลูก
ยิงไม่โดนด้วยนี่ แล้วมันสโมกอะไรของมันวะเนี่ย
สองคนแสดงว่ามีมิดอีกตัวหนึ่ง
ไปบีแล้วปะ
บานาน่าวิ่งมาตัวหนึ่ง บานาน่าเข้าตัวหนึ่ง บานาน่าน่าจะโล บานาน่าครับสโมกละ เข้าสายละ ระวังหลังสโมกอ่ะ เฮ้ยเหมือนบูมวิ่งชนมันปะ
จนมันยิง
<laughs> เนี่ยบูมวิ่งชนมัน <laughs> ไม่ใช่
แม่งเอ้ยงงก็ว่าติดอะไรอยู่วะ
พี่ได้ยินเสียง อพาร์ตสองตัว
มาแล้วปะ
ขึ้นวิ่งขึ้นอพาร์ตครับ smoke ไปละ Second mid เหรอ
มิดพี่มิดสามตายหมดแล้ว ระเบิดตกเลย
พี่ว่านะถ้าพี่รัดไปอ่ะตอนนี้มันจะไม่รู้ เพราะว่ามันรู้ว่าเราเล่นแอบ เชื่อพี่ Second mid second mid second mid
บัสไปบีเลย
เข้า B หมดแล้ว
เอาแล้ว
โอ้โหแตงโมช่ำๆเลยเป็นไงล่ะ
แตงโมยำช่ำไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ย แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ย
ยิงทะลุสโมก
ปาระเบิด
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแตงโมเอาออฟพี่ไป ยิงแม่งเลย สัตว์แตงโม เออ เฮ้ย สวยงาม
โอ้โหสามตัว
โอ้
ถือปืนเลยบัส เอ้า
โอ้โห
โอ้โห
สโมกแล้วสโมกซีทีละ
มาขวาอีก
ทีเพียบเลย
ทีซีที
เฮ้ยนั่งแอบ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 ไม่ต้องไปวัดกับมันเดี๋ยวมันก็เข้ามา
สองตัวเลย
บาสบาสรอยิงไกลๆอะล่อมัน ให้ให้มันสนใจบาสอะ ไม่กล้าเข้าหรอกแอบ
มาซ้ายแล้วพี่ตัวหนึ่ง <coughs> ถ้ามันไฟเดี๋ยวผมสโมกซ้ำมันจะได้วิ่งผ่านไปเลย อุ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยแม่งยิงกูเต็มเลย
อุ้ยเหี้ยมา
อุ้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย
มีผ่านแล้ว
ไอสัตว์ระบาดอยู่ข้างพี่ ซีทีตัว ขวามือขวามือบูมครับ
อุ้ยเพื่อนฝากความหวังฝากความหวังเลือดหก
แอบแอบ
โอ้โหกระโดดยิง
ไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮียมีสัญลักษณ์รูปปีกด้วย
เออ
เอาแก้ไม่ทัน
เออ
ไปดีกว่า ตึงจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นยิงได้วะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเออยังอยู่อีก
เฮ้ย เหี้ยแม่งแอบ
โอ้สองตัว แม่งลูกซองใกล้ด้วยว่าเดี๋ยวฟัก
ไปก็ได้ ไปบัส เออเขาเพื่อนไปหลอกแล้วเพื่อนไปหลอกแล้ว
นี่มันไฟเราเลยว่ะ
พี่เดี๋ยวพี่ว่า เรา นี่สโมกขวาเข้าซ้าย ยิงไปแล้ว เข้าซ้ายแล้ว
มาบอม
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนอะ
อุ้ยโอ้โหมันได้ยินว่ะ
มาดิ เก็บแม่งสองตัวเลยเฮีย โอ้โห ตัว
เฮ้ยปืนมือแข็งอะ
เฮ้ยเพื่อน
เอาอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมือแข็งอะ
เฮ้ย